สวัสดีครับทุกคน พรุ่งนี้เราจะ ทำบุญออฟฟิศแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำปองกูลก๊อฟที่เป็นอาหารถวายเพลพระครับไป
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย ผัดซีอิ๊วเหรอ
ลืมถามหมูนี่หั่นมาแล้วใช่ไหม
บ้านบอกว่าทีมญี่ปุ่น
นี่แม็กซิมัมเลยบ้านเนี่ย
พระต้องกินคนแรกของหม้อ
มึงไปเรียกเขาไปชิมงั้นอ่ะ
พี่เราชิมไม่ได้
ไปทำ
มึงไปนิมนต์เขาไปชิม
จับพระชิมให้กูหน่อย เยี่ยมจริงๆนะเราห่างหายจากการเข้าวัดมานานมากเลยว่ะนำนะโมนำอะไรก็ไม่ได้แล้วใครสั่งมาให้อ่ะ
ไม่รู้ไปดูรอยติมแล้ว
อ้าวเขาบอกใครจะกินก็กิน
แต่ว่าเขา
ไม่กินไม่กิน เขาไปกินเลยติมแล้ว
ทำอะไรพี่
เปิดไปแล้วค่ะกูเปิดตั้งแต่ขับรถมาแล้วค่ะ
พี่เปิดตอนขับรถเลยเหรอ
มึงเคยได้ถ่ายเปิดของกูบ้างไหมกูถามจริงๆตั้งแต่มึงทำงานมาเนี่ยฮะ
เออจริงด้วยนะ
มึงไม่เคยได้ถ่ายเปิดกูเลย
เฮ้ยเพิ่งมาคลิปพี่เปิดเองทุกคลิปเลยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีในช่วงตีสี่สวัสดีครับวันนี้ปองกูยูนกอฟอยู่ที่มึงมึงยังช้าความไวเป็นเรื่องของปีศาจ เดี๋ยวเราจะทำอาหารถวายเพลพระนะครับซึ่งผมจะทำในเมนูที่ง่ายมากทุกคนนั่นคือต้มจับฉ่ายอันนี้ง่ายมากง่ายที่สุดใครแม่งก็ทำได้ในโลกใบนี้สิ่งสำคัญอย่างเดียวของต้มจับฉ่ายคืออย่าใส่น้ำตาลเพราะเดี๋ยวมันจะหวานจากผักแล้วเดี๋ยวนี้จัดการทำให้ดูครับ ที่เราไปมาแล้วอะ โดย เริ่มต้นง่ายๆเลยก็ทำเหมือนผัดผักเลยครับเอากระเทียมน้ำมันอะไรลงไปผัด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 แป๊บเดียวนะครับปรุงรสเหมือนผัดผักเลย แบ็คมันทำสวยเกินเนี่ยมันอยากเป็นนางฟ้าจริงแหละ
คืออยากเป็นนางฟ้าที่เราทำถวายพระนะครั้งแรกของปองกูลยี่สิบสี่
เดี๋ยวเอามันๆลงไปก่อน นี่ จับฉ่ายนี่คือถ้าคุณยังไม่เคยเริ่มทำกับข้าวนะเริ่มเท่านี้ก่อนง่ายที่สุด แล้วหมูนี่คือถ้าคุณชอบชิ้นใหญ่ๆอ่ะพอตอนต้มอ่ะมันจะเริ่มมันจะแตกเนี่ยผมชอบแบบจับฉ่ายที่มันมีหมูชิ้นใหญ่ก็เลยใส่หมูชิ้นใหญ่ไปเลยวันเนี้ยเราต้องมาทำจับฉ่ายก่อนแต่พรุ่งนี้วันที่เป็นวันงานจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมีอีกสองเมนูจากคุณโองเลวานดอฟสกี้ มาเปิดตัวทำให้ไม่เจอมานานไม่รู้เป็นไงมั้งนะช่วงเวลานี้
น่าจะเครียดอะพี่
ชีวิตเจอแบบราหูทั้งอกหักนะอกหักเรื่องบ้าน
ต้องบอกงี้นะคนดูบ้านเนี่ยมันเจอมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้มันเริ่มเริ่มเครียดขึ้นเพราะว่าเขายังไม่ให้เงินสักงวดหนึ่ง
อ่า
ใครมีหนทางอะไรช่วยโอ่งได้บอกหน่อยนะ
ทนายไหมพี่
เออ
ทนายติดต่อได้แล้ว
หลายๆคนถามว่าผักในจับฉ่ายเนี่ยใส่ผักอะไรบ้างผักทุกอย่างบนโลกนี้ใส่ได้หมดแต่ว่าสิ่งที่ concern ไว้หน่อยคือผักที่มันพวกมีกลิ่นที่มีรสพิเศษอ่า
ต้องต้มอย่างน้อยกี่ชั่วโมงครับ
ถ้าจะให้มันเปื่อยกูว่าต้องมีแบบทิ้งไว้ก่อนเลยนะประมาณสักสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ผักมันสลด อุ้ย นี่
แบ่งสามถ้วยให้พระหมด
เดี๋ยวมันโหด
ตอนเนี้ยทั้งซอยเลยจะหมดไหมวะ
เอากลับบ้าน
ด้วยด้วยวัตถุดิบที่มึงซื้อมาเนี่ยเดินแจกนั่นเนี่ยยันเป็นจำบ้านเลขที่เราอ่ะ
พี่มันอยู่ได้นานนะเมนูเนี้ย
มันยิ่งอยู่นานมันยิ่ง
ใช่ใช่
เออยิ่ง
อร่อย
ใช่
อยู่นานแล้วก็มาอุ่นเรื่อยๆมันจะอร่อย
โอ้โหใหญ่เบิ้ม
โอ้ อืมนี่เลย
เดี๋ยวโหดเดี๋ยวโหด
จริงเดี๋ยวโหดนี่เราซื้อของมาเผื่อโหดอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ ไอ้สัส
พี่
ไอ้เหี้ยผัดยังไงวะรู้แล้วเคยเห็นเจอ
มันได้เหรอพี่
อุ้ยพี่เอ้ยแบบใหม่
อ้าว
พี่อะหอยเหมือนกัน
ต้องหอยเหมือนกัน
อันนี้หอยนางรมแบบแบบเห็ด
ตั้งโอ
มีด้วยกินชาตั้งโอ
นี่เลย
กลับมาเต็มเหมือนเดิม กลับมาเต็มแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย ผัดซีอิ๊วเหรอ
ชิบหายละ
ดำ
แล้วไม่เราบอกท่านไหมถ้ามันสีมันดำมากเลยนะเราบอกท่านเลยว่าเป็นพะโล้
สูตรใหม่
ต้มพะโล้สูตรใหม่
สุดใหม่ เข้มข้นมันไม่เยอะขนาดนั้นพี่ตามจำนวน
กระชอกเมื่อกี้เนี่ย editor เห็นเลยนะ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไอ้สัตว์มันต้องชิมบ้างเหรอวะ
มันเป็นไรเราพี่
เฮ้ยพี่ทำไร
พี่เป็นเชฟไง
ชิมดิ
พี่ชิมพี่หยุดพี่ชิมไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราถวายพระไงพระต้องกินคนแรกของหม้อ
มึงไปเรียกเขาไปชิมงั้นอ่ะ
พี่เราชิมไม่ได้
เออ ไปตามพามาชิม
มึงไปนิมนต์เขาไปชิม
ไปตามพาชิมให้กูหน่อย
พี่ จริงๆเมืองพุทธน่ะชิมได้หรอเขาให้พระกิน้คนแรกใน
ได
ได้แล้วถ้ามันไม่อร่อยลำบากกว่าเดิมนะ
หม้ออ่ะ แม่เคยสอนว่าทัพพีแรกที่ตักแกงต้องให้พระ
ตอนเนี้ยมึงไปซื้อของกับข้าวไปถวายพระใช่ไหม
อ่า
ถ้ากูกินก่อนตอนกูไปซื้อก่อนกูไปซื้อก่อนในในร้านนั้นน่ะ
อ่า
กูบาปไหม
อ่า อ้าวอันนี้เราไม่รู้ไงเพราะว่าถุงเราไม่รู้ว่าถุงไหนตักก่อนเดี๋ยวกูโทรเรียกหลวงหลวงพี่สุบินเดี๋ยวก่อน หลวงพี่มาชิมพี่ดีนะ
โบ๊ะ
โอ้โห
คือพริกไทยมันไม่ใช่ยี่หร่า
เออ
พริกไทย
โอเคไอ้สัตว์จบเป็นเป็นยี่หร่านี่คือ
อันเนี้ยยี่หร่านี่พริกไทย
แบงค์ถ้าพี่เปิดดมแล้วมันเหมือนกันนะ
อะไรไหนพูดออกมาสิ
เปล่า
ไหนพูดออกมาสิ
ไม่ พี่พริกไทย
ผมไม่รู้แล้วไอ้เหี้ยเลยเมื่อกี้ใส่ได้อย่างเยอะ
พอไหมครับพี่
ทิ้งไว้เลยยาวๆจนกว่าจะเดือดทุกคนครับอันนี้จับฉ่ายใส่ยี่หร่าใส่ยี่หร่า
ใส่ใส่ยี่ล่ะ
ครั้งแรกในโลกนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยเฮ้ยแต่มันรสชาติมันได้ไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ชาดาดา ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ออฟฟิศแล้วจ้า
เป็นไงเราต้มไว้สามสิบแปดชั่วโมง
มึงสามสิบหกชั่วโมงค่ะ คือเลิศนะดูตอนนี้มันเข้าเนื้อมากหอมมากก็เป็นจับฉ่ายสูตรยี่หร่าเนาะสูตรใหม่แบบใหม่แบบสับแต่ว่าไม่เป็นไรรสชาติมันตีได้เพราะว่าเราทำพอชั่นที่มันใหญ่ไงยี่หร่าเลยไม่ออก
ใส่พริกไทยเหรอ
ไม่ใส่
เมื่อวานให้บ๊อบใส่พริกไทยนะ
อยาก ฉันก็พี่หวีดมแล้วค่ะ
แต่เนี้ยเลิศเลยเลิศเลยเดี๋ยวรอนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี้ยเราจะไม่มีให้ใครได้ชิมเลยเพราะเดี๋ยวเราถวายพระเดี๋ยวเราไปถามพระเอาเลยว่าเลิศไม่เลิศอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวรู้กันใช่ไปเจอกันจ้า
ยัมมี่
แขกคนแรกครับมิสโอ่ง แต่พูดไปแขกไม่ได้แม่งถ้าจะเป็นเจ้าของช่องแล้วตอนนี้
ผมก็คือมีครึ่งหนึ่งแล้วตรงนี้
เดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณโอ่งมาดู station เพราะว่าวันนี้
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่า ปูกระเบื้องแล้ว
กระเบื้องยางใช่
เพราะว่าวันที่เราทำไก่อบโอ่งยังไม่มี
เดี๋ยวรอของบ้านคุณเนี่ยเดี๋ยวสำเร็จยังไงเดี๋ยวลูกคงลูกค้าไปต่อที่คุณโอ่งได้เลยนะ
แบบบ้านผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาแบบบ้านมาให้พี่ดู
แอร์เอออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปลงได้เลย
แล้วตังค์ได้คืนพี่แล้วตังค์ได้คืนพี่
อุ้ย
เตรียมของไป
มันเล่นมันเล่นมันเล่น คุณจะทำเมนูอะไรเนี่ยคุณโอ่ง
วันนี้จะมีเขียวหวานหมู แล้วก็เขียวหวานไก่
โอ้
คือหมูนี่ก็เอาคือไว้เลี้ยงพระเลี้ยงแขกเลี้ยงเราด้วยแล้วก็ไก่เนี่ยผมก็อยากกิน
อ่า ได้เรื่องดิไปเจอกันครับแกงเขียวหวานเริ่มยังไง
ถ้าเราไม่ได้ตำเครื่องแกงเองอ่ะครึ่งชั่วโมงเสร็จ
จริงมั้ยเนี่ยจริงหรือเปล่า
แล้วเรามีสองอย่างใช่ปะตั้งแบบ สองอย่างพร้อมกันได้เลยพี่เราใส่กะทิไปเลย
อันนี้เป็นหัวหรือหางกะทิ
อันนี้เป็นหัวครับ
อันนี้หัวอันนี้
ไหล่
อันนี้ หัว
ไหล่ตึก หัว
อ่าได้
หัวไหล่ตึก
ได้
แต่จริงๆอ่ะแกงเขียวหวานนะพี่ป๊อป ถ้าเราชอบเผ็ดอ่ะเราสามารถโขลกพริก ขี้หนูใส่ไปด้วยเพราะว่าส่วนมากพวกนี้จะไม่ค่อยเผ็ด
อ๋อเหรอ
ใช่
พี่สั่งไอติมเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเรา ใครสั่งมาให้อ่ะ
ไม่รู้ไปดูไอติมแล้ว
อ้าว
ทำไมเขาถึงรู้ว่าเรามีงานอ่ะพี่คาริสา
อ๋อพี่คาริสา
เอ๊ะมีติมว่าวันนี้
เฮ้ย
มันเป็นบูธเหรอไปมาดูก่อน
โอ้ เฮ้ยกลับมาดูแลมึงแล้วโอม เฮ้ย เฮ้ย
คุยกับกล้องหน่อยค่ะ
เฮ้ย อยู่นี่ต้องทำงานต้องทำได้หลายอย่าง
เฮ้ยหนูเป็นตากล้องได้เหมือนกันนะเนี่ย
เห็นไหมมันไม่ได้ยากเห็นไหม
ไงไงไม่โอ้ยร้องกัน
อันนี้มันเริ่มไอ้นี่แล้วนะ
ลืมถามหมูนี่หั่นมาแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ออกมาท่อนเท่าแขน
พระพระนั่งกินแบบอ๋อมันนี่บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่เหรอโยม
อันนี้มันจะเผ็ดไหมอะคะ
ไม่เผ็ดเพราะพริกแกงก็น่าเผ็ด
อุ้ยอยากกินเผ็ดๆน่ะ
ไปซื้อพริกโดดมา
ไม่พริกโดดมันก็ไม่เผ็ด
เผ็ด
ไม่ใช่พริกโดดมันจะเผ็ดตอนกินพริกโดดแต่มันไม่เผ็ดในน้ำแกง
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนไม่งั้นเราเติมเครื่องแกงได้
เฮ้ยนี่ไงเอาอันนี้ใส่ดิพี่โอ
ไม่ทันเลยทุกพวกไม่มี
ทัน
อ่ะทันก็ทานเปลี่ยนมา
ปรับเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อสาวคนหนึ่ง
ฮายสวัสดี
มีติมนะจ๊ะคาริสาส่งมา
น้องคาริสาบอกว่าอย่าเพิ่งกินค่ะให้พระก่อน ไม่เดี๋ยวน้องไม่ได้บุญน้องบอก Food support
สวัสดี
มาเจ๋ง ใส่หยอดไม่ได้เลยจากคุณคิมซูเปอร์เวซี่แบน
สวัสดีค่ะ บ้านบอกว่าทีมญี่ปุ่น
บ้านญี่ปุ่นเหรอนี่แม็กซิมัมเลยบ้านเนี่ย
เมื่อกี้ใครนะพี่
เม่งไงซับไตเติลที่คุณเห็นมาเนี่ยตลอดตั้งแต่บองคุณยี่สิบสี่มีมานี่คือซับไตเติลคือคนนี้ ทุกคนและนี่ editor ของเราอีกคนหนึ่งครับน้องทีม นี่รายการของทีมที่เป็นหลักนี่น่าเป็นทัวร์แรนดอมที่ตัดยาวๆนี่คือเขาคนนี้แหละครับ
เออเออมันล็อกมันล็อก
เกาะไหมนี่แน่เวลาเกาะตัวเมีย
จริงๆทีมเพิ่งจบมาใช่ไหม
ครับ
อยู่อะไรนะ
ศรีปทุม
ศรีปทุมนี่เพิ่งปีแรก ที่จบมาก็ทำงานได้สวยงามเลยคนชื่นชมเยอะมากนะมีกล้องนี้ด้วยเนี่ย
โค้ดโค้ดทีมนี่
แล้วไงแล้วมึงเรียนกล้องมาจริงวะเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วกล้องมันจะไปคอร์สยังโอ้โหไอ้แล้วเนี่ยคนตัดก็งงไงพอตัดสลับไปกล้องนั้นน่ะมุมมันก็แปลกไงมีเพื่อนเป็นตากล้องบ้างไหมทีม
เมียเมีย
เออมีด้วย
ผมไง
พี่น้อง
อ่าเสียงหายไปแล้ว มาสวัสดีครับ นี่ทุกคน นี่น้องมิกแล้วก็น้อง
นนท์
น้องนนท์จริงๆแล้วเป็นฟรีแลนซ์ของเราที่เวลาเราเห็น element ที่เป็นวาดวาดพวกคน random พวกอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นน้องน้องโอ้หน้าตาดีนะเนี่ย ไอเฟรมมึงตกตกรุ่นแล้ว
ไหนพี่พิมบอกอยากกินแกงเขียวหวานไง อันนี้ถ้าบ้านหนูฮังเลนะคะ สีคือแกงฮังเลเลย
เออ
เสร็จยังพี่
ยัง
ไม่แต่หนูจำได้ว่าหนูไปดูที่พี่โอ๋ไปทำให้พี่นิก เอ็น อาร์ พี่โอ๋ก็ใส่กางเกง
ใส่แต่ใส่นิดนึงแต่ว่าเขาใส่ไปคนตอนแรกแกงเผ็ดผสมไปนิดนึงครับ
ครับผม
แต่คุณเดี๋ยวกินเผ็ดเลยผมก็เลยใส่เยอะ
แต่หนูกินหม้อนู้นนะแต่หนูกินหม้อนู้นนะ จนไม่เห็นกระตา
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บ
มันจะสีแตกต่างระหว่างสองแกง
พี่โองก็แบ่งใส่นั้นบ้างสิ
อะไรก็ใส่ฟักค่ะ
อ๋อก็จริง
โอ้ย ตีไก่ไปด้วย
แต่ว่าเราไม่ได้ครบเลยนะ นี่ถ้าใครทำงานบุญนะ อันนี้นะ ผมแนะนำเลยว่าไม่ยาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคนเลยแบบเอาจริงเขียวหวานที่เป็นสีแดงขนาดนี้กูเพิ่งเห็นครั้งแรกอ่ะ
จริงๆมันเขียวหวานอ่ะมันจะสีอะไรก็ได้ครับ
อ่ะแล้วเขาจะตั้งชื่อเขียวหวานมันจะมี
ผมกำลังแก้ตัวให้คุณนะ
มึงเป็นคนทำไม่ใช่เหรอเนี่ยมึงฟังผู้หญิงเยอะเห็นไหมมันมีปัญหาเนี่ย
โอ้
หนีแล้วหนึ่งหนี
นี่แก๊งวงปกติไม่ค่อยมีโอกาสเจอกันสักสิบโมงอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี
ไม่มีครับไม่มีครับ
เมื่อวานนี้เป็นไงเป็นไงสาวๆหน้าโต๊ะคุณเป็นไง อันนี้คุณก็นี่อันนี้ทีมทีมเทคโอ้โหนี่เสื้อไม่ต้องมาถามนะกูไม่ได้ทำขายนะดูสภาพ ถ้าจะมีสักคนหนึ่งที่ทำพ่อหนูเหลวแหลกก็ไอตัวนี้แหละ ไปไหนอะ
สวัสดีครับ วันนี้วันขึ้นบ้านใหม่นะครับ มาขอแสดงความยินดีกับพี่ป๊อปนะครับ แล้วก็ปองกูลยี่สิบสี่นะครับ ขอมีความสุขมากๆนะครับ
Yummy.
ไปเอ่อท่านกล่าวนะโมตัสสะนัดหมายโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ เริ่มค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮียจริงๆนะเราห่างหายจากการเข้าวัดมานานมากเลยว่ะนำนะโมนำอะไรก็ไม่ได้แล้ว
อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยา มะ
และไอ้แบงค์เหมือนมันไปทำการบ้านมานะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เขาซ้อมเขาซ้อม
แต่ว่าหลุดนะกูว่า นี่ทุกคนปกของปองกูลยี่สิบสี่ที่ทำมาเป็นปีแล้วอะ นี่คือบอสที่เป็นคนทำปกให้เราตลอดมาแล้วก็งานพวกงานปั่นๆพวกงานตารางตารางงานอะไรเงี้ยบอสเป็นคนทำ แล้วก็นี่แฟนของเขา ถ้าใครดูลุงเนมาเนี่ยคุณจะคุ้นเคยว่าดาดินี่เป็น หลานของผมในเกม เค เค Town เขาจะปิดหน้าอยู่แบบนี้คุณไม่มีทางเห็นหรอกพี่ทำของวันเนี้ยยังไม่ได้ชิมเลยกลัวกินก่อนพระวันนี้ไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยเลยนะ เราจะชิมได้ยังวะ
ชิมได้แล้ว
พระฉันแล้วนะลองเลยโอ่งมาลองกัน
นี่เอาพี่ตู่ชิม
ยังไงพี่
ดี คือรสชาติมันเขียวหวานแต่หน้าตามันแดงแค่นั้นแหละ
อาจจะต้องคนหน่อยพี่ตู่เพราะว่า ไอ้ข้างหน้ากะทิมันลอย
ทำไมไม่เปลี่ยนรองพื้นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าหน้าแกงคือมันที่มาของคำว่าช้อนหน้าแกงนะที่เอาแบบมันๆ
ซึ่งมันดีหรือไม่ดีคะ
บางคนเขาชอบครับ
หมดแล้วเหรอ
แล้ว
พระยังกินไม่อิ่มเลย
อันนี้ถ้าคนไม่กินเผ็ดถือว่าเผ็ดนะแต่ว่ากูกินเผ็ดกูรู้สึกว่าพอดีสำหรับกู
เข้มข้นไหมคะ
เชฟโอ
ตัวจริง
ตัวจริง
ตัวจริงแบบไม่ต้องพยายาม
นี่
แกงเผ็ดเรื่องแกงเผ็ดอันเนี้ยว่าจัดมากครับ แจ๋ว
โยกกินอะไร
จับฉ่ายพี่ป๊อปทำเอง
เอาหมูออกนะ
อืม
ไง
อร่อย
นี่กินพริกไทย
นี่คือไม่มีไม่มีพริกไทยด้วยไม่มีน้ำตาลเลยหวานธรรมชาติ
เอาหมูด้วยอี อ่ะชิมก่อนชิมก่อน มันกลิ่นดีนะคะ
อ๋อกินหมูเหรอ
กิน
<laughs>
อร่อย
แหมคุณลองผักดูอันนี้จะเป็นจับฉ่ายแบบที่ flavor มันจะแบบกลางๆนี่ขนาดกลางๆนะยังมีความเค็มมีความอะไรอยู่อย่างเงี้ย
นุ่มมากอร่อยไม่เห็นมีใบยี่หร่าเลยอะค่ะ
ไม่อาจจะไม่ใช่เป็นพริกไทยหมดอายุ
หรือว่าจริงๆอาจจะเป็นกัญชาแมว
คุณลองแกงเขียวหวานที่คุณสั่งคุณโอมหน่อย
อร่อยปะ
อร่อยอ่ะ
แล้วทำหม้อใหญ่นี่มีอะไรแตกต่างหม้อเล็กไหม
ปรุงก็ค่อยปรุงไปเรื่อย
ยากขึ้นไหม
ผมว่ายากขึ้นนะปกติมันแล้วแต่คนทำบ่อยพี่ถ้าเราทำคนที่ทำหม้อแกง ใหญ่ๆอย่างแม่ค้าอะไรเงี้ยเขาก็จะชินเขาก็จะมีแบบปกติของเขาแต่เราบางทีเราทำกินเองเราทำถ่ายหม้อใหญ่ทำอย่างเงี้ย เราต้องชิมปรุงไปชิมไปจนกว่าเราได้รสชาติที่เราชอบ
โอเคถือว่าสำเร็จนะอันนี้ ขอบคุณมากแล้ววันนี้คนที่ต้องขอบคุณอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือ system ของกล้องวงจรปิดในบ้านวันนี้ทั้งหมดนะครับก็จัดการโดยที่นี่ครับไปดูกันนะปุ๊บ
นี่เลยจ้ะบริษัท บี เอ็น เอ เอส ดอท เน็ต จำกัดที่แนะนำ solution เรื่องระบบ network ภายในออฟฟิศเล็กๆ เอส เอ็ม อี อย่างพวกเราแบบนี้นะครับพร้อมอุปกรณ์ครบถ้วนเช่นกล้องวงจรปิดตัวกระจาย Wi-Fi ระบบสแกนหน้า Access Control แบบนี้เห็นไหมจ๊ะเดินมาถึงเอาหน้าจวบบวบเข้าไปตรงนี้แล้วก็เปิดประตูเข้าไปได้ พร้อมทีมงานที่ช่วยพวกเราดูแลในการใช้งานแบบยาวๆไปเลยถ้าหากคุณสนใจนะครับติดต่อ add ไลน์ที่ บี เอ็น เอ เอส หรือว่าโทรไปตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยจ้า
Yummy.
อาหารที่นี่อร่อยมากครับโดยเชฟปั๊บและเชฟโอ่งครับ แกงเขียวหวานอร่อยมากจับฉ่ายอร่อยมากครับไก่ทอดอร่อยมากครับ
พวก reload
พะแนงพะแนง
ไม่ใช่พะแนง
แกงเผ็ดหมู
เออสักครู่
อ่ามันคือเขียวหวานหมู แต่จริง
ผมผมคิดว่ามันพะแนง
จริงๆมันก็คือแกงเผ็ดแหละครับ เราอยู่ที่ว่าเราไปแยกสีมันเอง
อ๋อ
เลือดสีแดงเป็นแกงเผ็ดสีเขียว
เขียวหวาน
อ๋อคุณต้องให้คนนี้เขาชิมนะเพราะคนนี้เขาเขาวิจารณ์ตรงนะ
บอกอร่อยอร่อยเขาบอกใครจะกินก็กิน
แต่ว่าเขา
ไม่กินไม่กิน เขาไปกินเลยทิปแล้ว
ภารกิจการเปลี่ยนบ้านเช่าบูชายันเป็นบ้านเช่าชาบูกันจะไม่สมบูรณ์แบบอย่างนี้เลยถ้าขาดอะไรจ๊ะนี่ชาบูกันแบบนี้เลยแม่ happy มีความสุขกันทั่วๆเลยนะจ๊ะทำบุญออฟฟิศก็เอาบุญมาฝากคนดูทุกคนเลยนะจ๊ะจากใจพวกเรา